สกู๊ปฟิตรูปม้า กระจังหน้าฟอร์ดเลือกสีได้ ล้อแม็กลายดอกไม้ลายยอดฮิต บาร์เหล็ก TTY กันชนท้ายเหล็ก TTY ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนคร วันนี้จะพามาชมกับรถ Cab XL Plus ราคา 699,000 ใส่สกู๊ปฟิตเป็นรูปม้าสีแดง กระจัง Ford FORD สีดำตัดขอบสีแดงเพิ่มไฟ 3 จุด เสริมหล่อด้วยครอบไฟหน้าสีดำด้าน มีห่วงลากจูง ด้านซ้าย 1 จุด คิ้วล้อใส่ขนาด 6 นิ้ว สีดำแบบหมุดเงิน ใส่ล้อแม็กลายดอกไม้ขนาด 16 นิ้ว สีดำขอบเงิน จับคู่กับยาง Monster AT3 ซีรีส์ยาง 265/70R16 รถคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ตกแต่งเพิ่มเติมมีราวหลังคากันสาดและเบ้ารองมือจับ สติกเกอร์ติดลายเท่ๆ ใส่บาร์เหล็กงาน TTY เป็นบาร์เหล็กขายาวพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีครอบขอบไลเนอร์มาจากโรงงาน ติดครอบไฟท้ายสีดำด้าน ด้านท้ายตัวรถติดเพิ่มเป็นกันชนท้ายเหล็ก TTY พร้อมห่วงลากจูง ติดเพิ่มอะคริลิก Ranger ตัวนูนสีแดง เพิ่มมิติให้กับตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ใส่ครอบไฟท้ายสีดำด้าน เดี๋ยวเราไปชมภายในของตัวรถกันค่ะ ติดเบ้ารองมือจับป้องกันรอยขีดข่วนสีดำ ภายในนะคะ แผงข้าง จะบุด้วยหนัง กระจกหน้าต่างปรับและพับด้วยไฟฟ้า แบบสัมผัสเดียว กุญแจรีโมท พร้อมไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า ปรับได้ 4 ทิศทาง พร้อมมัลติฟังก์ชัน หน้าจอการขับขี่ 8 นิ้ว หน้าจอกลางขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมระบบช่วยโทรออกฉุกเฉิน เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ภายในตกแต่งใหม่ สีเหมือนกับ Raptor เป็นสีเทาสวยเลยค่ะ ลูกค้าสั่งทำเบาะหนังเป็นสีดำ เดินตะเข็บด้ายด้วยสีเทา สามารถเลือกสีได้นะคะ แคปเป็นแคปเปิดได้แบบตู้กับข้าวกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจชอบรถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ สามารถโทรมาปรึกษาส้มจี๊ดได้ที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนคร หรือติดต่อมาทางไลน์ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ